สวัสดีครับพี่พี่นานาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าทางช่อง YouTube HD Studio อีกคือเก่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ Power Amp ให้พี่พี่นานาได้รับชมรับฟังกันอีกคือเก่านะครับสำหรับ Power Amp ที่หยิบยกมาให้ข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมเป็น Power Amp ce-ance นะครับผม CA 8000 เป็น Power Amp อีกหนึ่งตัวที่พี่พี่นานา FC เครื่องเสียงรากหญ้านะครับเพิ่นได้สอบถามทางคอมเมนต์นะครับว่าอยากรู้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมพร้อมวิธีปรับจูนการใช้งานนะครับว่า Power Amp ตัวนี้สิมีคุณสมบัติสามารถใช้งานแบบใดได้แน่นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันได้นะครับว่า Power Amp ตัวนี้สิมีความสามารถใช้งานแบบใดนะครับผม ce-ance CA 8000 นะครับเป็น Power Amp class H นะครับผม เหมาะนำไปขับเป็นเบสหรือกลางแหลมก็ได้นะครับ Power Amp ตัวนี้นะเป็น Power Amp ที่กำลังวัตต์บ่สูงเกินไปแล้วก็บ่น้อยเกินไปอยู่ระหว่างกลางๆนะครับเป็น Power Amp class H นะครับผมสำหรับวงจรระบบไฟนะครับผมใส่ของ class AB นะครับ แต่ Power Amp ตัวนี้เป็น Power Amp class H นะครับ ระบบหม้อแปลงนะครับผมกำลังวัตต์ตามสเปคเครื่องของ Power Amp ตัวนี้มีนะครับผม800 วัตต์คูณ2 ที่ 8 โอห์มนะครับ 1,200 วัตต์คูณ2 ที่ 4 โอห์มนะครับผมโหมด bridge 8 โอห์มได้ถึง 1,600 วัตต์นะครับผม bridge 4 โอห์ม 2,400 วัตต์นะครับนี่เป็นกำลังวัตต์ตามสเปคเครื่องนะครับผมราคาอยู่ที่ 9,000 ถึง 10,000 บาทนะครับถ้าเปรียบเทียบกำลังวัตต์และการราคานะครับผมถือว่าลงตัวนะครับราคากับบ่ถึงกับว่าแพงนะครับผม ส่วนกำลังวัตต์กับบ่น้อยและกับบ่หลายเกินไปเป็นกำลังวัตต์กลางๆนะครับผมถ้าพี่ๆน้าๆนะครับสีน้ำ Power Amp ตัวนี้ก็ไปขับเป็น sub bass นะครับผมก็สามารถดัน 18 นิ้วเลย channel ละ 2 ใบอิ่มๆนะครับผมสามารถขับได้นะครับหรือสีน้ำไปขับเป็นกลางแหลมก็สามารถ ดัน 12 นิ้วนะครับผมได้ถึงข้างละ 3 ละ 4 นะครับผมบวกแหลม1นะครับผม Power Amp ตัวนี้ก็สามารถขับได้คือกันนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเข้ากับไปเบิ่งด้านหลังของ Power Amp นะครับผมแล้วก็พร้อมวิธีปรับตั้งค่าการใช้งานนะครับครับส่วนนี้ก็เป็นด้านหลังของ Power Amp นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณ Input นะครับผมที่ต่อลงมาจากมิกเซอร์นะครับมี โดยกันทั้งหมด2 Channel นะครับผมแล้วก็เป็นแบบแจ็คแบบ XLR และก็มีแบบแจ็ค phone นะครับผมก็สามารถเข้าได้ทั้ง2แจ็ค2รูปแบบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโหมดตั้งค่าต่างๆนะครับผมเดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ตัวนี้เป็น Speakon นะครับผมมีแบบสายและก็แบบแจ็คนะครับผมเป็น power amp ที่ดูดีนะครับผมและก็สวยงามเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ เหมาะสำหรับพี่ๆนาๆนะครับผมที่กำลังมองหา Power Amp ที่มีราคาบ่สูงนะครับผมต่อไปก็ไปเบิ่งโหมดปรับตั้งค่าการใช้งานนะครับว่าสิมีการปรับตั้งค่าการใช้งานแบบใดนะครับครับส่วนการปรับตั้งค่าการใช้งานนะครับผมก็มีสวิตช์โหมดต่างๆนะครับผม สวิตช์แรกนะครับผมก็คือสวิตช์กาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกาวของระบบเครื่องนะครับพี่ๆน้าๆก็สามารถ off หรือ on ไว้ก็ได้นะครับผมส่วนมากก็บ่ค่อยมีผลปานใดนะครับผมข้างล่างนะครับผมก็คือโหมดนะครับให้เลือกระหว่างเล่นสเตอริโอหรือ parallel หรือ bridge นะครับตัวนี้พี่ๆน้าๆคงสิ เข้าใจนะครับผมโหมด bridge ก็คือ เพิ่มกำลังวัตต์นะครับบ่ไว้อีกข้างหนึ่งนะครับผม เล่นแบบ mono นะครับผมก็คือ bridge นะครับเล่นข้างเดียวนะครับแต่กำลังวัตต์ก็สิเพิ่มขึ้นนะครับถ้าพี่ๆน้าๆเลื่อนสวิตช์มาที่โหมด bridge นะครับสเตอริโอก็คือเล่น2ทางเข้า2ออก2นะครับ parallel ก็คือ1ออก2เข้า1ออก2นะครับผมข้างล่าง high pass high pass นี่ก็คือสัญญาณความถี่เสียงสูงนะครับผมพี่ๆน้าๆสีผ่าน สีเอาความถี่เสียงสูงตัวนี้ผ่าน สีใส่งานบ่ครับผมถ้าบ่ใส่งานก็ off ไว้ ถ้าใส่งานก็เปิด on ไว้นะครับนี่ก็คือความถี่เสียงสัญญาณเสียงสูงนะครับผม สีใส่งานก็คือ on ไว้นะครับผมถ้าบ่ใส่งานก็คือ off นะครับ sensitivity นะครับผมข้างล่างนะครับผมก็คือ สัญญาณความไวด้าน input นะครับผมตัวนี้ปกตินะครับปกติก็ตาม นี่เลยครับผม 0.775 V นะครับผมถ้าเล่นปกตินะ สูงขึ้นไปกัน 1.0 V นะครับผมถ้าแห้งขึ้นไปกัน 1.44 V นะครับผมแห้งไรก็บ่ดีนะครับ ปกติถ้าเล่นปกติก็เริ่มต้นที่ 0.775 V นะครับผมครับส่วนสวิตช์สุดท้ายนะครับผมก็คือฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์นี่ก็มีให้เลือกระหว่าง low pass นะครับผมกับ bypass นะอันนี้ก็คือสัญญาณความถี่ low pass ก็คือสัญญาณความถี่เสียงต่ำนะครับ พี่ๆน้าๆต้องการใส่เสียงต่ำก็เลื่อนสวิตช์มาที่ low pass นะครับตัดความถี่ต่ำไว้ที่ low pass นะครับหรือต้องการทุกระดับเสียงก็คือมีทั้งเบสทั้งกลางทั้งแหลมนะครับผมก็คือ bypass นะครับผมก็สามารถเลื่อนมาที่บายพาสตัวนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับการปรับตั้งค่าการใช้งานนะครับทุกสวิตช์ ของ Power Amp ce-ance ca8000 ตัวนี้นะครับผม ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมก็ฝากติดตาม channel HD Studio ไว้นำนะครับผมเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ